ครับเรามาสาธิตการ ปลูกนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ให้ไปนะครับเซลิง10 cc นี่เป็น ที่คีบนะครับสเลด เป็นนะครับ ปุ๋ยนะครับ AB ถ้วย ปลูกทีนี้น้ำที่เราเตรียมไว้นี่ครับเป็นน้ำประมาณ10 ลิตรนะครับ อัตราส่วนที่บอกไว้ที่ข้างขวดนะครับถ้าเราจะปลูกผักสลัดนะครับเราใช้ 2-3 cc ต่อน้ำ1 ลิตรถ้าเกิดถ้าน้ำ10 ลิตรเราต้องใช้นี้ปุ๋ย30 cc นะครับ แต่ถ้าเป็นต้นกล้าอยู่เราควรจะใช้แค่2 cc ต่อลิตรนะครับเท่ากับเราจะใช้ประมาณ20 ลิตร20 cc ต่อ น้ำนี้นะครับน้ำ10 ลิตร เท่ากับเราจะใช้อยู่20เท่ากับ2หลอดนะครับนี่เป็นหลอดละ10 cc เราจะใส่ B ก่อนนะครับเพราะว่ามันใส เวลาเราใส่เข้าไปแล้ว มันอาจจะคนไม่เห็นแต่ถ้าเราใส่ A ไป มันจะรู้นะครับว่าคนทั่วไม่ทั่วเพราะน้ำจะดำ นี่นะครับ10 cc ใส่เข้าไปนะครับ20 cc นะครับ น้ำนี้ควรจะพักไว้สักคืนหนึ่งก็ยังดีนะครับอย่างน้อยนะครับ เป็นน้ำประปา คนให้เข้ากัน ไม่ควรใส่ เข้าไปพร้อมกันนะครับ A กับ B เพราะว่ามันจะทำให้จับตัวเป็นตะกอน ดังนั้นเราก็มาใส่ A นะครับ ใส่ B ไปแล้ว20 cc นะครับตอนนี้ก็ใส่ A อีก20 cc ปริมาณที่เท่ากันนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ สำหรับท่านที่ใช้ กล่องโฟมที่ฝาพอดีนะครับแต่ก็จะปิดข้างบนแล้วก็จะใส่น้ำปิ่มนะครับแต่ผมจะทำให้ ผมจะใช้วิธีเอา ฝาลงไปที่ ระดับน้ำนะครับข้างในกล่องโฟมเพื่อจะ เวลา น้ำแห้งมันก็จะยุบลงไปตามนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ น้ำปลูกนะครับตอนนี้เราก็ใส่ถ้วยเข้าไป น้ำจะอยู่ประมาณครึ่งถ้วยนะครับเพราะจะจมที่โฟมฟองน้ำ ลืมบอกไปนะฟองน้ำเราควรจะแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้ เขาอุ้มน้ำ วิธีการเอา ใส่ก้านะครับ วิธีฟองน้ำที่เป็นรูอย่างนี้ครับถ้าเราสามารถที่จะ หยิบ ต้นกล้านะครับ หยิบเบาๆนะครับอย่าให้รากเขาขาดนะครับ พยายามรักษารากไว้ นะ นี่รากขาดแล้วนะฮะ ติดทิชชู่ไปบ้างไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเขาก็ไปทิ้งกัน นะครับนี่ราก เราอาจจะเข้าไปอย่างนี้อาจจะใส่ยากนะครับ ถ้าเราใส่เข้าไปได้แต่รากเขาก็ยังอยู่ข้างบนอยู่นะครับ พยายามยัดรากเขาไปข้างบนข้างใน นะให้รากเขาโผล่มาด้านล่างนะครับ ต้นต้องไม่ติด ให้ขึ้นมาหน่อยนะครับอย่าไปติดฟองน้ำมากเดี๋ยวใบเขาจะช้ำ ประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป นะลอยไว้ที่ กล่องโฟม ของ ฝาของ กล่องโฟมนะครับหรือวิธีหนึ่งนะครับถ้าเราอยากจะ ไม่ให้รากเขา เสียหายมากนะครับ เราสามารถฉีกอย่างนี้ได้เลยนะครับ ต้นกล้าค่อยๆนะครับ เราเพาะจากทิชชู่นะครับอันนี้ มันเลย อาจจะต้องมี2ขั้นตอน อันนี้ผมจะใช้วิธีหนีบเข้าไปนะครับ เขาจะไม่ค่อยรากเขาจะไม่ค่อยเสียหาย อย่างน้อยเขาจมอยู่ในน้ำนี่รากเขาจะได้น้ำปุ๋ยอยู่นะครับ ถ้าทำอย่างนี้รากเขาจะไม่ค่อยเป็นอะไรนะฮะ ถ้ารากยาวๆเหมือนเมื่อกี้นะครับ เราสามารถหนีบฟองน้ำเข้าไปเลยนะครับ นี่มันจะเป็นทิชชู่นะฮะ ตั้งเขา ก็ควรระวังนะครับถ้าเราเพาะ ต้นกล้าไว้เยอะอย่างนี้เราต้องมี พื้นที่ปลูกเพียงพอนะครับ งั้น ก็เสียดายต้นกล้าไปนะครับ โอเคนะครับ ก็พยายามอย่าให้ใบเขาโดนฟองน้ำนะครับ งั้นก็อาจจะช้ำน้ำ บางท่านอาจจะเจาะรูกล่องโฟม เพิ่มนะครับให้เป็นประมาณ15รูนะครับในช่วงที่เขาต้นอ่อนถ้าเรามีหลายกล่องคอยแยกออกไป ถ้าไม่มีเวลาก็ทีเดียวก็ได้8กล่องนี้ก็เพียงพอกับการกินในบ้านนะครับ หมดพอดีพร้อมกับเจ้าตัวเล็กมากวน นะ ก็ อันนี้เราทำเป็นแบบ8หลุมนะครับเราจะได้ไม่ต้องย้ายอีก นะ ก็ลองนำไปปรับใช้ได้นะครับ โอเคครับโอเค